ชู้รักยูโรล่ม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ครับก็จะมากับประเด็นฉาวโฉ่ประเด็นร้อนแรง ประเด็นใต้เตียงครับ โอ้โห แน่นอนครับว่าร้อนแรงจริงๆ เพราะว่าเจ้ายุโรป สเปน แชมป์ยูโร อย่างรามีนยามาลโดนสาวหลอกเข้าอย่างจังครับ นี่ถือว่าเป็นเคสที่หนักนะ เพราะว่าเขายังเด็กเนาะ เด็ก 17 อ่ะ โดนหลอก หลอกให้รัก หลอกให้เสียเงิน หลอกเอาชื่อเสียงไปครับ มันร้ายแรงอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปไทม์ไลน์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ สื่อเจ้าดังของสเปนครับ อย่างสปอร์ตออกมาแฉการกระทำของอเล็กปาดินยาอดีตคนคุยของรามีนยามาลเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยก่อนที่จะลุยศึกยูโรประมาณ 2 เดือนเนี่ยอเล็กปาดินยาเนี่ย DM ไปหารามีนยามาลครับ แล้วก็เริ่มต้นคุยกันมาพัฒนาความสัมพันธ์ครับ พอเธอเริ่มรู้แล้วว่ายามาลเนี่ยมันทั้งเรียน แล้วก็เล่นฟุตบอลไปด้วย ไม่ค่อยมีเวลาออกเดท เธอจึงเอ่ยปากชวนยามาลครับ โอ้โห อันนี้ก็คือเหลี่ยมดีนะ เป็นคนชวนเองเลย ซึ่งยามาลครับก็หาเวลาให้เธอนะครับไปออกเดทด้วยกันนะครับ พอยามาลเริ่มมีใจ พอมีใจเนี่ยก็เริ่มเอ่ยปากชวนเธอเองแล้วครับ ให้ไปดูเขาแข่งศึกยูโรที่ประเทศเยอรมนีครับ โดยค่าใช้จ่ายทุกอย่างแน่นอนครับว่ารามีนยามาลจัดให้ครับ เพื่อเปย์สาวคนนี้เนาะ ก็เรียกได้ว่าตลอดเดือนน่ะยามาลจัดการให้หมดทุกอย่างเลยครับ จนถึงนัดชิงนั่นแหละ พอนัดชิงเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยก็ออกไปฉลองแชมป์กับรามีนยามาลเนาะพอฉลองแชมป์เสร็จเขาก็ไปเที่ยวกรีซต่อด้วยกันครับ พอไปกรีซเนี่ยโอ้โห ประเด็นเนี้ยมันเริ่มฉาวโฉ่ขึ้นมาแล้วครับ ค่าใช้จ่ายค่าที่พักทุกอย่างรามีนยามาลจัดให้อีกแล้วครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 50,000 ยูโร หรือตีเป็นเงินไทยก็หลักล้านนะครับ ล้านกว่าๆเลยอะซึ่งเยอะมากๆนะครับ อย่างที่รู้กันครับว่าเธอเนี่ยคือดาว TikTok ครับ ซึ่งรามีนยามาลก็ได้เข้าไปดู TikTok ของเธอ พอดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าเห็นเธอเนี่ยนั่งตักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมาเผยตอนหลังว่าเขากับเธอคนนั้นคบกันอยู่ โอ้โห เรื่องนี้ทำให้รามีนยามาลเจ็บปวดครับ ยามาลเนี่ยก็เลือกที่จะปล่อยเธอไว้ที่กรีซเลยครับ โอ้โห ทิ้งไว้เพียงลำพังแล้วครับ แล้วก็อนุญาตให้เธอกินดื่มเที่ยวเต็มที่ตามสบาย แต่ขอกลับก่อน แต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างรามีนยามาลยังคงเป็นคนจ่ายให้นะครับ เธอเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเอากระแสเอายอดฟอล เรียกง่ายๆครับคือมาเอาแสงจากรามีนยามาลครับซึ่งแน่นอนครับว่าตลอด1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้ยอดฟอลยอดไลค์ยอดทุกอย่างจากยามาลไปเยอะมากๆและตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันครับว่ายามาลหมดประโยชน์สำหรับเธอคนนี้แล้วครับดาวติ๊กต็อกคนนี้ก็เริ่มเปิดตัวแฟนแล้วครับว่าคบกับผู้ชายคนนี้อยู่แล้วก็ยามาลเนี่ยก็เป็นแค่เพื่อนกันไม่ได้คิดอะไรแบบนี้นี่เองครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องดูครับว่ารามีนยามาลเนี่ยโอ้โหจะเขวแค่ไหนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ น้องอายุเพียง17ปีเท่านั้นต้องมาเจออะไรแบบนี้จะเป๋แค่ไหนฟอร์มกำลังดีเลยต้องรอดูครับแต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างรามีนยามาลอาจจะเริ่มมีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสก็ได้ผู้หญิงดีๆมีอีกเยอะ แต่ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่าถ้ายามาลเนี่ยจริงใจกับเธอคนนี้เนี่ยก็คงเจ็บไม่น้อยแหละครับแล้วก็คงต้องรักษาตัวรักษาหัวใจอีกพักหนึ่งเลยทีเดียวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ